ต่อเนื่องครับแต่ว่ายังหยุดกาเบเล่ไม่ได้ครับแข็งแกร่งจริงครับนักชกรายนี้ครับ
เดินก่อนครับเดินเข้าหา ชก2นาทีพัก2นาทีครับ ตีขวาเตะขวาลงครับส่วนซาร่านี่เก็บเกี่ยวกระดูกอยู่ภาคเหนือครับ
วันที่แล้วนี่เธอเดินได้ดีมากครับกดดันเงาพระจันทร์จนแทบเป็นลมครับมีโอกาสบทบี้ได้เหมือนกัน ขณะที่กาเบเล่เองถ้าชนะไปไฟนี้
ครับ ขยับต่อยต่อยครับไม่โดนครับเจอบล็อกแล้วคืนเหมือนกันยุ่งกับแบบนี้ครับซาร่าอยู่เฉยไม่ได้ครับ ต่อยขวาเตะซ้ายครับขยับบวก1บอลกาเบเล่เน้นที่หมัดครับเจอเกี่ยวแล้วก็เติมด้วยแข้งครับคืนมาแต่ตอนนี้สถานการณ์ดูดีกว่าเล็กน้อยครับกาเบเล่ ขยับต่อยมา
เดินต่อเนื่องแต่ว่าดูซาร่าครับแม่อาวุธนี่ออกเหมือนเครื่องจักรเลยครับไปเรื่อยนะครับแข้งซ้ายครับคนละทีเอาแข้งกับหมัดแรกกันอีก ยังไม่หยุดโอ้โหดูครับออกอาวุธได้สวยงามเนียนตามากครับคู่นี้
เอาครับ เวลาครับ เกือบนาทีครึ่งครับ บวกหมัดกันครับ
โอ้โห
โอ้ลงทุนครับแต่ลงทุนแล้วจะบวกหมัดคืนครับอันตรายครับกาเบเล่
ว่าเธอชกได้นิ่งมากครับมาตรฐานของกาเบเล่
ต่อยด้วยครับกาเบเล่ครับต่อยหมัด 1-2 ครับออกที่ออกมาชุดตลอดครับเอาครับเตะซ้ายยาวๆครับซาร่า
เอา มาสิเตะมาก็เตะคือแข้งซ้ายซาร่านี่มีตลอดมีต่อเนื่องครับแต่ว่ายังหยุดกาเบเล่ไม่ได้ครับแข็งแกร่งจริงครับนักชกรายนี้ครับ
แบบนี้
ได้เหมือนกันนะแบบนี้นะ
เดินไม่หยุดแบบนี้เงาพระจันทร์ยังไงครับ
โอ้โหดูครับไปถึงกับติดเครื่องเดินหน้าไม่ได้ครับ
ดูครับจะไปเดินไหวครับนี่ ก็เดินไม่หยุดจริงๆครับ
5 วินาทีจะเอาน็อกไหม ว่าสัปดาห์นี้ยังไม่มีน็อกนะถ้าแบบนี้สัปดาห์หน้า4
เอาครับ
แสน
Red Corner Gabriele.